ครับต้นที่เพื่อนๆเห็นณตอนนี้นะครับ ก็อายุประมาณ สี่สิบสาม วันนะครับ เพื่อนๆฟักแฟงเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Billy Organic นะครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาทำการปลูกฟักแฟงกันนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราเคยปลูกฟักแฟงมาก่อนนะครับ แต่เว้นระยะเวลานานมากแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะทำการเตรียมดินนะครับ ถางดินถางหญ้าออกนะครับ หญ้ารกมากนะครับเพื่อนๆ โดยเรานะครับจะทำให้มันเป็นหลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็นำหญ้าที่เราถางเสร็จนะครับ เอามา กองไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก่อนหน้านี้ก็ปลูกฟักแฟงเหมือนกันครับ แต่เว้นไปนานนะครับ เพื่อนๆเนื่องจากว่าน้ำมันแห้งแล้งอะครับ เพื่อนๆก็เลยไม่ไม่ได้ปลูกอะครับผม นี่ครับวันนี้ก็มาถางหญ้านะครับ หญ้าขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ผมว่าแผนว่าจะปูเป็นพลาสติกเลยนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็จะได้ไม่ต้องมากำจัดหญ้านะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการมาถางหญ้าครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้มูลวัวนะครับโรยทับข้างบนนะครับ โรยทับข้างบนแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็กะประมาณเอานะครับ ก็ประมาณอ่าสามส่วนนะครับ เพื่อนๆ ตอนหนึ่งกระสอบนะครับ แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ แล้วก็เอามาโรยไว้บนหญ้าแบบแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ จากนั้นก็ใช้ดินกลบๆนะครับ ใช้ดินกลบๆมา ให้มันให้มันมิดเลยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะอ่าตรงนี้นะครับ เราก็จะทิ้งไว้นะครับ จนประมาณเดือนหนึ่งครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมันก็จะย่อยไปหมดแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการกลบดินแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เราก็จะใช้ น้ำนะครับ จุลินทรีย์เงากล้วยนะครับ พอดหนึ่ง พอดสามนะครับ มาราดนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้ย่อยสลายเร็วนะ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เพื่อนๆช่วงนี้ <laughs> เตรียมไว้ก่อนนะครับ เผื่อน้ำอะไรมันเข้าสู่ฤดูฝนพอดีแหละครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำในบ่อเราก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับ ปีที่ผ่านมานี่น้ำแล้งมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ แล้งจริงๆนะครับ ปีนี้เกษตรกรอย่างเราก็ต้องทำใจนะครับ แต่ว่าก็ต้องแผนสำหรับปีต่อๆไปนะครับ อันนี้ค้างต่างๆก็เริ่มจะเสียแล้วนะครับ ในส่วนของข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้อง ทำการ ปรับปรุงใหม่หมดนะครับ วันนี้เราจะปรับปรุงสวนกันใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับแต่ว่าหญ้า ในสวนตอนนี้อย่างเยอะเลยครับในส่วนของหญ้านะครับเราก็จะทำเป็น ปุ๋ยหมักไม่กลับกองนะครับสูตรวิศวกรรมแม่โจ้นะครับ นะครับเพื่อนนี่กองกองด้านซ้ายมือนะครับผมหมักไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมก็ทำแบบแบบเมื่อกี้นี่แหละครับ มันเริ่มมันเริ่มย่อยแล้วนะครับเศษวัชพืชนะครับเราก็จะนำหลังจากที่เราโรยขี้วัวอะไรไปแล้วนั้นครับเพื่อนๆเราก็จะใช้จุลินทรีย์เง่ากล้วยพอดหนึ่งพอดสามนะครับไล่ลดนะครับลดให้ชุ่มๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการเร่งในการ ย่อยสลายนะครับ นี่นะครับก็หลังจากที่เราหมักไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับผมก็ แผนว่าจะทำเป็นบล็อกกล่องแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของถาดเพาะทานตะวันนะครับเพื่อนๆผมก็จะเอามาทำเป็นกล่องแบบนี้แล้วผมก็จะไล่ปูผ้าไปเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะ ตัดปัญหาในส่วนของเรื่องวัชพืชไปเลยนะครับเพื่อนๆผม อาจจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับนี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับหลังจากเราปูผ้าครับเพื่อนๆนี่ ก็ถือว่า <laughs> จะ work หรือว่าไม่ work นะครับเพื่อนๆนี่แหละครับก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเราก็ไม่ต้องอ่าเสียเวลาในการกำจัดหญ้าอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าพลาสติกนะครับพลาสติก น้ำมันจะไม่สามารถไหลผ่านได้นะครับเราต้องปรับพื้นที่ให้มันแบบเรียบๆนะครับเพื่อนๆน้ำไม่สามารถซึมผ่านได้นะครับวันนี้ก็ทำการปลูกแล้วนะครับ ปลูกจริงๆนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟักแฟงนะครับผมก็เลย <laughs> เราก็จะปลูก หลุมละต้นนะครับเพื่อนๆหลุมละต้นนะครับก่อนหน้านี้เราก็โรยก่อนปลูกเราก็ทำการหมักดินอะไรไปเรียบร้อยนะครับอย่างที่ทำ ไปในส่วนของขั้นตอนแรกๆที่ ผมได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ ปลูกอะครับมันใช้เวลาไม่นานเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> แป๊บเดียวครับเพราะว่ามันไม่กี่ต้นนะครับอันนี้ก็อยู่แถวละประมาณสักสิบสามต้นนะครับสองแถวก็ยี่สิบกว่าต้นนะครับแต่มันเสียเวลาในการจัดเตรียมพื้นที่แล้วก็ทำกล่องนะครับ นี่ก็ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มตั้งต้นได้แล้วครับนี่ฟักแฟงของเรานะครับผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เริ่มตั้งตัวได้นะครับส่วนระบบน้ำนะครับผมก็จะเป็นหัวน้ำหยดนะครับเพื่อนๆที่ผมใช้นะครับครับต้นที่เพื่อนๆเห็นณตอนนี้นะครับก็อายุประมาณสี่สิบสามวันนะครับเพื่อนๆฟักแฟงเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็ประมาณเดือนกว่าๆครับก็ทยอยออกดอกแล้วก็เริ่มออกลูกเป็นบางส่วนนะครับอันนี้เราก็จะมาจัดเถากันนะครับอันนี้ผมเริ่มปลูกวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับอันนี้ก็ประมาณวันที่ สิบสาม ตุลานะครับ ก็ประมาณสี่สิบสาม สี่สิบห้า วันนี่สี่สิบสาม วันนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้เถามันก็เริ่มยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทำการจัดเถากันนะครับ จริงๆแล้วครับเถาบางส่วนเราก็ต้องไม่ต้องเอาหมดก็ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะมันลูกมันก็จะไม่อ่ามันมันเยอะเกินนะครับต่อหนึ่งต้นนะครับ สิ่งสำคัญเราก็ต้องไล่เติมปุ๋ยหมักด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไล่จัดเถาไปนะครับ บางส่วนนะครับที่มันระยะห่างของไม้นะครับ ที่เราใช้เป็นคานด้านบนนะครับ ต้องเอามาเสริมนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาลูกมันออกนะครับ เฉพาะของตาข่ายอย่างเดียวมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ ก็ต้องมีไม้มาเสริมคานข้างบนด้วยนะครับ ผมกะว่าจะ เก็บไว้ประมาณต่อต้นนะครับ ประมาณสัก สามสี่ เถานี่แหละครับเพื่อนๆ นอกนั้นผมก็จะตัดออกนะครับ นี่เราก็ เนี่ยครับเพื่อนๆหญ้าจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ มันก็จะแซมแซมออกมาหน่อยนะครับ ข้างๆของ อ่าขอบนะครับ แล้วก็ถอนง่ายนะครับ มัน มันมันไม่ได้เสียเวลามากอะครับเพื่อนๆ เมื่อเทียบกับถ้าเราทำโดยไม่อ่าไม่ไม่ปูผ้าก่อนนะครับ อันนี้เผื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะครับ จะ <laughs> ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมว่ามัน ประหยัดเวลาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็มันก็จะทยอยออกลูกกันละ <laughs> เริ่มมีดอกแล้วนะครับ น่าจะ ดกอยู่แหละครับเพื่อนๆ ดอกเยอะอยู่นะครับวันนี้ก็มาไล่จัดเถากันนะครับ แต่ว่าบางเถามันยังขึ้นไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องมีไม้ให้มันไต่ขึ้นตามไม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องหาไม้มาให้มันไต่ขึ้นตามไม้ เพราะว่าบางอันมันยังไม่สูงนะครับ มันยังไม่ถึงตาข่ายอะครับเพื่อนๆ เราก็ไล่ขึงตาข่ายใหม่หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเว้นระยะการปลูกนานนะครับ นี่เพื่อนๆครับ เพื่อนๆต้นที่มันออกลูกนี่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนี่มันจะเป็น เมล็ดเก่านะครับ ที่มันงอกก่อนที่มันอยู่ในหลุมสีดำๆนะครับ เพื่อนๆก็คือเมล็ดเก่า แล้วมันงอกเร็วผมก็เลยปล่อยไปเลย แล้วก็มันก็ออกลูกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ มันไม่ได้มาเป็นชุดเดียวกันกับที่ผมปลูกในในขอบสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ เพื่อนๆในกระบะดำนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ก็เริ่มออกลูกละเพื่อนๆหลายๆนี่แหละครับ หลายๆลูกแล้วครับ หลายๆเถาก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆ อย่างนี้ก็ <laughs> ได้ขายแน่นอนครับ ชื่นใจเลยนะครับเพื่อนๆตาข่ายนะครับ ผมแนะนำมันตัวนี้มันจะเป็นตาข่ายที่ผมสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ เมื่อก่อนนะครับ มันค่อนข้างจะทนนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับ หาซื้อได้มันเป็นเขาเรียกว่าตาข่ายปีน เขาอะไรสักอย่างนี่แหละครับสำหรับเถา ปลูกปลูกผักอะไรพวกนี้ครับ มันมันมันจะเป็นผ้านะครับ เพื่อนๆมันไม่ใช่เทปในมันไม่ใช่ไนล่อนนะครับ เพื่อนๆ ค่อนข้างทนครับผมใช้มาประมาณสักสองปีแล้วนะครับอันนี้ครับปีกว่าๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มทยอยออกลูกแล้วนะครับเพื่อนๆสวยงามจริงๆ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สวนเล็กๆของเราด้วยนะครับก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ